สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราทำคลิปวิดีโอปั้นก้นมาฝากนะคะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่เคยลองทำเองแล้วไม่ได้ผล ลองดูคลิปนี้ค่ะ ก่อนอื่นมาวอร์มร่างกายกันก่อนค่ะ ใช้เวลาแค่ 5-10 นาทีพอ และท่าที่1นะคะ ท่านี้จะเป็น sitting squat ค่ะเทคนิคของท่านี้ก็คือเวลาเพื่อนๆนั่งลงนะคะ อยากให้ค้างไว้ไม่ทำเร็วนะคะ คือค้างไว้ แล้วก็ขึ้น ค้างไว้ ขึ้นทำช้าๆนะคะ แล้วก็โฟกัสที่ก้นให้ได้เยอะที่สุดค่ะ ไหล่อย่าตกนะคะ จับดัมเบล พยายามดูกระจกเวลาทำจะดีที่สุดค่ะ เราจะได้รู้ว่าเราทำถูกหรือไม่ค่ะท่าที่2ท่านี้ hip thrust ค่ะ เทคนิคของท่านี้ก็คือเวลายกขึ้นนะคะ ให้เพื่อนๆเกร็งที่กล้ามก้นค้างไว้นะคะ แล้วที่สำคัญเลยค่ะ ท่านี้นะคะจะยากจะง่ายขึ้นอยู่กับน้ำหนักของดัมเบลที่เราใช้ด้วยค่ะท่าต่อไปท่าที่3ค่ะ ท่านี้จะคล้ายกับท่าที่2ที่เราทำนะคะ ก็คือจะต่างกันเราจะไม่ใช้ดัมเบล แต่เราจะใช้น้ำหนักของตัวเราเองนะคะ ตามวิดีโอเลยก็คือเขย่งเท้าขึ้นนิดหน่อยนะคะ แล้วก็เกร็งกล้ามก้น ท่านี้เราจะทำเร็วหน่อยค่ะ และเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดี แนะนำทำท่านี้ต่อจากท่าที่2ทันทีโดยไม่หยุดพักนะคะ ทำเสร็จค่อยพักประมาณ2นาทีท่าต่อไปท่าที่4ค่ะ จะบอกว่าท่านี้ทำเสร็จปุ๊บเจ็บก้นทันที เพราะว่าท่านี้จะได้ประสิทธิภาพมากเลยค่ะ ทำตามวิดีโอนะคะ ก็คือเอนตัวนอนลงไปเลยค่ะ เทคนิคของท่านี้ก็คือยกขาทั้งสองข้างขึ้นให้อยู่ในความสูงเท่ากันนะคะ ไม่ต้องรีบทำนะคะ ทำช้าๆ ตามวิดีโอได้เลยค่ะท่าต่อไปนะคะ ท่าที่4 ท่านี้เพื่อนๆอาจจะคุ้น อาจจะเห็นจาก TikTok หรืออะไรต่างๆนะคะ ท่านี้ได้เป็น full body เลยค่ะ ได้ทั้งหลังแขน แล้วก็หน้าท้องก้นด้วยนะคะ และท่าต่อไปค่ะท่าเบสิกเลย ท่านี้ก็คือจะเห็นกันเยอะแยะเลยค่ะตาม YouTube ตาม Instagram นะคะ ก็คือเราจะใช้ขาทีละข้างนะคะ ยกขึ้นโดย เทคนิคก็คือเกร็งนะคะ กล้ามบริเวณก้น ทำแบบนี้สลับกันนะคะ ข้างละ 30 วินาที เกร็งที่ก้นนะคะ ถ้าเกร็งผิดที่กล้ามเนื้อจะไม่สวยเข้ารูปเท่าที่ควรนะคะ ครบ 30 วินาทีแล้วสลับข้างทำทันทีเลยนะคะ และนี่ก็คือท่าปั้นก้นที่วันนี้เราทำมาฝากเพื่อนๆนะคะ มีเพื่อนๆท่านไหนที่สนใจให้เราทำท่าไหนมาฝากสามารถคอมเมนต์มาได้นะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย